แก
หืม
แกว่าหมาเราเหมือนเด็กไหม
ไม่เห็นเหมือนเลยพีต้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะโอ้ เออหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ
ใช่แล้วพ่อพีต้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แม่มั่วมากเลยพ่อ
นอนดูการ์ตูนอีกแล้ว ไปนอนได้แล้วพีต้า
พีต้าไปนอนก็ได้พ่อ เกาพุงให้พีต้าหน่อยพ่อ พีต้าจะนอนแล้ว เกาตรงนั้นแหละพ่อ พีต้ากำลังสบายเลย
หวัดดีค่ะก่อนเร็วพีต้า
พีต้ายกมือไหว้แบบนี้ถูกไหมพ่อ พีต้าขอไปนอนก่อนนะพ่อ ห้ามมากวนนะพ่อ พีต้ากำลังเคลิ้มเลย
สรุปเลยนะพีต้า หนูเนี่ยเด็กน้อยเลยนะ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมความน่ารักของน้องพีต้าด้วยนะครับ
กดไลค์ให้พีต้าด้วยนะ